เตรียมสอบ 10 โรคระบบทางเดินอาหาร คัมภีร์ธาตุบรรจบ โรคอุจจาระธาตุเกิดจากกอง ปฐวีธาตุ อาโปธาตุ วาโยธาตุ เตโชธาตุ โรคระบบทางเดินอาหาร คัมภีร์ธาตุบรรจบ ว่าด้วย โรค อุจจาระธาตุ และมหาภูตรูป 1. ปฐวีธาตุ มีลักษณะ อาการกระทำให้เสมหะเน่า ให้เจ็บท้อง ท้องขึ้น ให้เสียดแทงและเป็นอัมพฤกษ์ก็มี เป็นกระษัย เป็นป้าง เป็นช้ำ เนื้อเล็บมือเล็บเท้าเหี่ยว ให้โลหิตตกทวารหนัก ทวารเบา กินอาหารไม่ได้ อุจจาระออกมาเป็นสีดำ 2. อาโปธาตุ ให้ลงท้อง เจ็บหน้าอก แปรเป็นกล่อน อุจจาระ ปัสสาวะมิออก นอนมิหลับ ขัดหัวเข่า ปวดท้องเป็นพรรดึก กลิ้งขึ้น ขัดสีข้าง ถ้าหญิงขัดซ้ายรักษายากนัก แล้วแปรไปให้ขัดหัวเข่าและน่อง ให้เท้าเย็นมือเย็น บังเกิดเสลดกล้า ผอมแห้ง เจ็บหน้าอก ร้อนหน้าตาดังไข้จับ อุจจาระออกมาเป็นสีแดง 3. วาโยธาตุ ให้ตาผ้า เมื่อยมือเมื่อยเท้า เป็นตะคริวและขัดหัวเข่า เมื่อยสันหลัง สองเกลียวข้างแข็ง สมมุติ ว่าเป็นฝีเส้น อาเจียนแต่ลมเปล่า ขัดอก เจ็บในท้อง หนักหน้าตา อุจจาระออกมาเป็นสีขาว 4. เตโชธาตุกระทำให้ร้อนปลายมือปลายเท้า ให้เจ็บปวดดุจปลาดุกยอก แปรไปให้สันหลังบวม และผื่นขึ้นสัพพางกาย ดังผด และหัด ทำให้เจ็บท้อง และตกบุพโพ วงเล็บหนอง โลหิต ให้มือและเท้าตาย แก้มิทันจะมรณะ อุจจาระออกมาเป็นสีเขียว อาการโรคอุจจาระ เกิดจากกอง ปฐวีธาตุ มีลักษณะอาการกระทำให้เสมหะเน่า ให้เจ็บท้อง ท้องขึ้น ให้เสียดแทงและเป็นอัมพฤกษ์ก็มี เป็นกระษัย เป็นป้าง เป็นช้ำ เนื้อเล็บมือเล็บเท้าเหี่ยว ให้โลหิตตกทวารหนักทวารเบา กินอาหารไม่ได้ อุจจาระออกมาเป็นสีดำ อาโปธาตุ ให้ลงท้อง เจ็บหน้าอก แปรเป็นก่อน อุจจาระปัสสาวะมิออก นอนมิหลับ ขัดหัวเข่า ปวดท้องเป็นพรรดึก กลิ้งขึ้น ขัดสีข้าง ถ้าหญิงขัดซ้ายรักษายากนัก แล้วแปรไปให้ขัดหัวเข่าและน่อง ให้เท้าเย็นมือเย็น บังเกิดเสลดกล้า ผอมแห้ง เจ็บหน้าอก ร้อนหน้าตา ดังไข้จับ อุจจาระออกมาเป็นสีแดง วาโยธาตุ ให้ตาพร่า เมื่อยมือเมื่อยเท้า เป็นตะคริวและขัดหัวเข่า เมื่อยสันหลัง สองเกลียวข้างแข็ง สมมติว่าเป็นฝีเส้น อาเจียนแต่ลมเปล่า ขัดอก เจ็บในท้อง หนักหน้าตา อุจจาระออกมาเป็นสีขาว เตโชธาตุ กระทำให้ร้อนปลายมือปลายเท้า ให้เจ็บปวดดุจปลาดุกยอก แปรไปให้สันหลังบวม และผื่นขึ้นสัพพางกาย ดังผดและหัด ทำให้เจ็บท้อง และตกบุโพวงเล็บหนอง โลหิต ให้มือและเท้าตาย แก้มิทันจะมรณะ อุจจาระออกมาเป็นสีเขียว ยามหาพรหมภักดิ์ โกฐสอ โกฐหัวบัว โกฐสดามังสี เทียนดำ เทียนขาว สิ่งละ1ส่วน เปาะหอมผลเอ็น ลูกผักชีทั้งสอง ลูกโหระพาเทศ สิ่งละ2ส่วน รากส้มกุ้งน้อย เป้าน้อย สิ่งละ3ส่วน หัดสกุลเทศ ยาดำ สิ่งละ4ส่วน ตีกระตุก มหาหิง กานพลู สิ่งละ5ส่วน ลูกสมอไทย สิ่งละ8ส่วน ยางสลัดไดปะสะ สิ่งละ24ส่วน บดเป็นผง เอาน้ำโสรสเบญจกูล เป็นกระสายยา บดทำเป็นเม็ดไว้กินตามกำลัง สรรพคุณแก้อุจจาระธาตุไม่ปกติ ตารางโสรสเบญจกูล ดอกดีปี รากชะพู เถาสะค้าน รากเจตมูลเพลิง เง่าขิงแห้ง ธาตุดิน ธาตุน้ำ ธาตุลม ธาตุไฟ อากาศธาตุ ครับ ตารางโสรสเบญจกูลนะครับ ถ้าท่านใดที่ไม่เข้าใจก็สามารถไป ตามชม คลิป ที่พูดเกี่ยวกับ เบญจกูลนะครับ ก็จะมีเรื่องเกี่ยวกับตารางโสรสเบญจกูลอยู่ ครับ ตรงจุดนี้เคยออกข้อสอบ อาการกระทำให้เสมหะเน่า ให้เจ็บท้อง ท้องขึ้น ให้เสียดแทง และเป็นอัมพฤกษ์ก็มี เป็นกระษัย เป็นป้าง เป็นช้ำ เนื้อเล็บมือเล็บเท้าเหี่ยว ให้โลหิตตกทวารหนัก ทวารเบา กินอาหารไม่ได้ 1. ผู้ป่วยเป็นโรคใด เกิดจากกองธาตุใด ตอบ โรคอุจจาระธาตุเกิดจากกองปัทวีธาตุ 2. อยู่ในคัมภีร์ใด ตอบ คัมภีร์ธาตุบรรจบ 3. อุจจาระออกมาเป็นสีอะไร ตอบ อุจจาระออกมาเป็นสีดำ 4. ใช้ยาใดรักษา และมีตัวยาและน้ำหนักอย่างไร ตอบ ใช้ยามหาพรหมภักดิ์มีตัวยาและน้ำหนักคือ โกฐสอ โกฐหัวบัว โกฐสดามังสี เทียนดำเทียนขาวสิ่งละ1ส่วน เปาะหอมผลเอ็นลูกผักชีทั้งสอง ลูกโหระพาเทศสิ่งละ2ส่วน รากส้มกุ้งน้อย เป้าน้อยสิ่งละ3ส่วน หัดสกุลเทศยาดำสิ่งละ4ส่วน ตีกระตุกมหาหิงการภูสิ่งละ5ส่วน ลูกสมอไทยสิ่งละ8ส่วน ยางสลัดใดปะสะสิ่งละ24ส่วน 5. ใช้น้ำโสรสเบญจกูลเป็นกระสายยา ในกองธาตุดิน ดอกดีปี16ส่วน รากชะพู8ส่วน เถาสะค้าน6ส่วน รากเจตมูลเพลิง4ส่วน เง่าขิงแห้ง2ส่วน ขอบคุณที่ติดตามรับชม ช่วยกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ ด้วยนะครับ